ณ ธุดงคสถานชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี คณะกัลยาณมิตรได้พร้อมใจกันมาร่วมงานบุญพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี ถวายยานพาหนะ เพื่อใช้ในงานพระพุทธศาสนาครั้งที่ หก โดยภายในงานพระอาจารย์นคร คุณโรจโน ประธานสงฆ์ธุดงคสถานชัยบาดาล ท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่าน สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรม กลั่นใจ กลั่นกาย วาจาใจ ให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีทอดผ้าป่า โดยมีกัลยาณมิตรอัมพรเฉลยญาณ เป็นประธานผ้าป่า ได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า พร้อมทั้งได้มอบถวายได้น้อมถวายผ้าป่าแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้ทุกท่านก็ได้รับชมประมวลภาพงานบุญเดือนกันยายนที่ผ่านมา เพื่อเป็นการทบทวนบุญ จากนั้นพระอาจารย์ได้กล่าวสมโมทนียคถา เรื่องการทำบุญถวายไฟส่องสว่าง สำหรับธุดงคสถานชัยบาดาล สร้างขึ้นเพื่อรองรับโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก จัดอบรมเยาวชนให้เป็นคนเก่งและดี รวมทั้งเป็นสถานที่รองรับในการสร้างความดีของสาธุชน และยังเป็นสถานที่อบรมพระภิกษุสามเณร ซึ่งสาธุชนที่มาร่วมงานบุญทอดผ้าป่าในครั้งนี้ ถือเป็นบุคคลสำคัญที่มีส่วนในการสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาค่ะ